2027 คือปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ยุทโธปกรณ์ไทยเมื่อประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธหนักไทย 2027 อย่างเป็นทางการ โครงการนี้ไม่ใช่เพียงแค่ผลงานของกระทรวงกลาโหมเท่านั้นแต่คือผลผลิตของความร่วมมือจากหลายภาคส่วนทั้งวิศวกรไทยนักวิจัยทหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ โดยมีเป้าหมายเดียวคือสร้างระบบอาวุธที่ไทยพึ่งพาตนเองได้ และพร้อมยืนอยู่ในระดับแนวหน้าของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มาของขีปนาวุธหนักไทย 2027 หลังเหตุการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนหลายจุดในช่วงปี 2025 2026 รวมถึงการแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาคทำให้ประเทศไทยจำเป็นต้องเร่งพัฒนาขีดความสามารถด้านการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ และขีปนาวุธหนักคือคำตอบกระทรวงกลาโหมได้อนุมัติโครงการนี้ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมุ่งเน้นการพัฒนา ระบบป้องปรามระยะไกลที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามในระดับข้ามพรมแดนโดยไม่ต้องพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศ โครงสร้างและวัสดุทันสมัยระดับโลก ขีปนาวุธหนักไทย 2027 มีความยาวประมาณ 8.2 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 0.85 เมตร และน้ำหนักรวมกว่า 3,800 กิโลกรัม โครงสร้างผลิตจากวัสดุผสมพิเศษระหว่างอลูมิเนียมไทเทเนียม และไฟเบอร์คาร์บอนเสริมด้วยชั้นนาโนคอมโพสิตเพื่อลดแรงเสียดทาน และเพิ่มความทนทานต่ออุณหภูมิสูงตัวลำจรวดได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงมีครีบควบคุมแบบเคลื่อนไหวหลายแกน ซึ่งช่วยให้สามารถเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศได้ แม่นยำแม้ในความเร็วสูง พลังขับเคลื่อนมหาศาลด้วยเทคโนโลยี 2 ขั้น เครื่องยนต์ขับเคลื่อนของขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นแบบ SOHC Dual Stage ใช้เชื้อเพลิงแข็งในขั้นแรกเพื่อให้พุ่งทะยานออกจากฐานยิง และขั้นที่ 2 ใช้เครื่องยนต์แรมเจ็ตที่จุดระหว่างการเดินทางเพื่อรักษาความเร็วและพลังขับเคลื่อนตลอดเส้นทางพิสัยยิงของจรวดสามารถทำได้ไกลถึง 2,000 กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุดกว่ามัค 6.5 หรือราว 8,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและไม่เปิดโอกาสให้ศัตรูตอบโต้ ระบบนำวิถีแม่นยำระดับจุดไข่ปลา จุดแข็งที่ทำให้ขีปนาวุธหนักไทย 2027 โดดเด่นคือระบบนำวิถีที่ใช้การประมวลผลแบบผสมผสานระหว่าง GNSS หลายแหล่งเช่นดาวเทียมไทยจีนและรัสเซีย Inertial Navigation System INS ความละเอียดสูง AI ปัญญาประดิษฐ์ที่เรียนรู้เป้าหมายเคลื่อนที่ ระบบติดตามภาพอินฟราเรดแบบอัตโนมัติ เมื่อรวมกันแล้วระบบสามารถคำนวณและปรับเส้นทางได้แม้เป้าหมายจะเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนตำแหน่งแบบทันทีผลลัพธ์คือค่าความคลาดเคลื่อน SEP ต่ำกว่า 0.5 เมตร หรือที่เรียกกันว่าแม่นยำระดับจุดไข่ปลา หัวรบหลากหลายรูปแบบเพื่อทุกภารกิจ ขีปนาวุธหนัก 2027 รองรับหัวรบได้หลายประเภทได้แก่ หัวรบแรงระเบิดสูง HE สำหรับทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือฐานทัพ หัวรบเจาะเกราะ Bunker Buster ใช้เจาะเป้าหมายใต้ดินลึกกว่า 10 เมตร หัวรบอิเล็กทรอนิกส์ EMP สำหรับทำลายระบบเรดาร์และไฟฟ้าศัตรู หัวรบเทอร์โมบาริกใช้แรงดันและความร้อนในการทำลายวงกว้าง หัวรบฝึกซ้อมจำลองแบบไม่ระเบิดสำหรับใช้ในภารกิจฝึกปฏิบัติการ ระบบติดตั้งหัวรบถูกออกแบบให้สามารถเปลี่ยนได้ในเวลาเพียง 10 นาที ช่วยให้หน่วยยิงมีความยืดหยุ่นสูงต่อทุกสถานการณ์ การทดสอบภาคสนาม ความสำเร็จที่ทั่วโลกต้องจับตา ในเดือนพฤษภาคม 2027 มีการทดสอบจริงที่สนามยิงภาคตะวันออกเฉียงเหนือขีปนาวุธถูกยิงจากฐานปล่อยเคลื่อนที่และพุ่งตรงสู่เป้าหมายจำลองระยะ 1,900 กิโลเมตร ซึ่งติดตั้งเกราะคอนกรีตเสริมเหล็กหนา 2 เมตร การโจมตีประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์หัวรบทะลวงและทำลายเป้าหมายได้ทันทีค่าคลาดเคลื่อนต่ำกว่า 50 เซนติเมตรและไม่ถูกเรดาร์ศัตรูจำลองจับได้แม้แต่ครั้งเดียวทำให้หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียเริ่มหันมาจับตามองเทคโนโลยีขีปนาวุธไทยอย่างจริงจัง ความหมายในเชิงยุทธศาสตร์ การที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาขีปนาวุธหนักได้ด้วยตนเองถือเป็นการเปลี่ยนโฉมภาพลักษณ์ของไทยในด้านการทหารจากผู้บริโภคอาวุธกลายเป็นผู้ผลิตอาวุธอัจฉริยะ การมีระบบป้องกันระยะไกลที่ทรงพลังช่วยเสริมความมั่นคงภายในชาติป้องกันการแทรกแซงและเพิ่มอำนาจการต่อรองทางการทูตในระดับภูมิภาคและนานาชาติ แผนการผลิตและส่งออก กระทรวงกลาโหมมีแผนผลิตขีปนาวุธหนักไทย 2027 จำนวน 120 ลูกภายในปี 2030 และกำลังเจรจาร่วมมือกับหลายประเทศในอาเซียนเพื่อขยายสายการผลิตและส่งออกภายใต้ข้อบังคับด้านความมั่นคงนอกจากนี้ยังมีแผนต่อยอดเทคโนโลยีไปสู่รุ่นใหม่ที่สามารถยิงจากอากาศยานไร้คนขับเรือรบและฐานยิงอัตโนมัติในพื้นที่ห่างไกลโดยตั้งเป้าพัฒนารุ่น 2030 แบบ Hypersonic Glide Vehicle HGV ซึ่งสามารถบินในชั้นบรรยากาศแบบล่องหน สรุป ไทยพร้อมแล้วบนเวทีอาวุธระดับโลก ขีปนาวุธหนักไทย 2027 คือก้าวกระโดดสำคัญที่สะท้อนถึงศักยภาพของประเทศไทยในการสร้างระบบอาวุธที่ทันสมัยทรงพลังและแม่นยำสูงไม่ใช่เพียงเพื่อป้องกันประเทศแต่เพื่อประกาศให้โลกเห็นว่าไทยสามารถสร้างอาวุธยุทธศาสตร์ระดับโลกได้ด้วยตนเองและพร้อมยืนอย่างมั่นคงบนเวทีความมั่นคงสากลในอนาคต